ว้าว ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ว้าวเอาละพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Fast Food Pro Load ซึ่งเป็นเกมฟรีใน Steam ที่ทุกคนแง่บวกเป็นอย่างมากเมื่อกี้ที่สร้างล็อบบี้เข้าไปเนี่ยโหคนเยอะมากเลยปกติเกมนี้จะมีแค่เราเล่นกัน3คนนะพวกเกมแบบนี้นะก็วันนี้แล้วครับเราจะมาจำลองการเป็นพาร์ทไทม์กันจำลองการเป็นใช้ชีวิตแบบเดกุเมื่อเราสิ้นอัตลักษณ์แล้วก็ออกจาก UA มาเราก็คงต้องมาทำงาน Fast Food Academy นี่แหละนะโอเคได้เวลาแล้วทำการเข้า restaurant ได้เลยฟาสต์ฟู้ดก็คงต้องทำพวกฟาสต์ฟู้ดให้กับพวกไอ้นั่นแหละพวกคนทั่วไปนั่นแหละไม่ได้ยากอะไรหรอก open เลยเฮ้ยเข้าไปเปิดคอมพิวเตอร์เลยอะระบบดีจังวะ
ใช่บอกให้เราสั่ง
เราเป็นผู้จัดการร้านใช่ปะ
เราได้ทำทุกอย่างเลยแหละพวกเราหน้าตาเราเหมือนผู้จัดการร้านเรากูถามดิ
ใช่ บอกให้เราซื้อเลยบางนะ beef patty burger bun burger wrapper
ซื้อมาให้หมดเบเกตเอาไม่หมดเรามีงบอยู่ล้านหนึ่งเลยเนี่ย
1,000ไม่ใช่เลย
อ๋อใช่ให้มา1,000มันน่าจะไม่มีอะไรยากเราดูเมนูของเราเลยมันเป็นเบอร์เกอร์เลยเป็นส่วนใหญ่ใครทอดอะไรวะ
ถึงว่า แม่งกูเปิดน้ำทิ้งเลย
<laughs> เอ
เอาข้องเอาของ
ย มาแล้วเราจะเล่นกันดีๆหรือจะเล่นทั้งน้ำตา
เล่นน้ำตา
<laughs> Open box ออกมาอ๋อนี่คือเนื้อวัวคุณภาพดีกันนะ
ว่าจะต้องลองเปิดร้านดูนะ
เอาดิพี่เปิดเลยเราต้องเอาอันนี้มาย่างก่อนใช่ไหมทำการเปิดไฟ
ลูกค้ามาลูกค้ามา
รู้แล้วว่าลูกค้ามาแต่เราจะเปิด
กูถามก่อนเอาอะไร
เราเปิดเตายังไม่เป็นเลยลูกค้าต้องการอะไรอ่ะ บอก <laughs>
ที่ไหนเนื้อต้องการเนื้อ
มึงบอกดิว่าสั่งอะไรอ่ะ
กดคลิกซ้ายเอาไปทอดใส่กระทะเอ้ยใส่นั่นแหละ
เอ้ยเอาดิมาแล้วเดี๋ยวกูทำเองหลีกไปกูมันพี่บูมกระทะเหล็กไหนเราจัดขนมปังยังจัดขนมปังดิ
โอ้ยไม่
เฮ้ยมันไหม้มันไหม้
<laughs> ตูดไหม
อะ
ตูดไม่อะไรอ่ะอ๋อขนมปังแล้วทำไมถึงไม่ดูขนมปังกันด้วยฮะอ๋อเนี่ยเนื้อวัวทุกอย่าง perfect มาแล้วเขาต้องชอบแน่นอน medium rare เราจะเสิร์ฟขนมปังไม่ไหม้นี่ให้เขาเหรออ่ะจัดไปดิ
นี่เอากระดาษมาวางที่ตรงนี้แล้วก็เอาเบอร์เกอร์ใส่ทีละชิ้น
เอาเบอร์เกอร์ใส่ลงไปแล้วก็เนื้อใส่
<laughs> ไปทางถาดเลย
เอาเนื้อใส่ลงไปมึงไม่ใส่ซอสให้มันเหรอวะ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
<laughs> ไม่ต้องกินซอส
ลองดูลองดูลองดูเอา
กดละเลย
เออเนี่ยห่อละกูเอาไปส่งกูดิ
ไม่ส่งหน้าเคาน์เตอร์
เออไม่มันมานั่งโต๊ะแล้ว
มาบอกให้เราตั้งชื่อร้านก่อนน่ะมันเลยยังไม่ควรเปิดตอนนี้เรายังไม่ตั้งชื่อร้านเลย
ไหน แล้วเราจะตั้งชื่อร้านตรงไหน
นี่ออกมาพี่ออกมาหน้าร้านออกมาหน้าร้าน
เลยกูตั้งเองเบเกตไม่ตั้งไม่ได้เบเกตตั้งว่าซีซันโซนแอนเดอร์
แม่งน่าเจ๋งนี่หว่า
อ้าว
มีเฟรนช์ฟรายวะพวกมึง
<laughs>
เฮ้ยข้างระวังนะอันนี้ข้างล่างสุก 120% เลย
พี่เอาไปเสิร์ฟพี่บุ๊กเอาไปเสิร์ฟ
พี่เอาไปเสิร์ฟดิเอาไปเสิร์ฟดิ
ไปเสิร์ฟเองเสิร์ฟเอง
เอาไปเสิร์ฟเสิร์ฟดิมันพอใจขนาดไหนวะเชฟออกมาดูด้วยตาตัวเองเลย
นี่ไง EP ขึ้นละ
กินเข้าไปดิคำแรกต้องอร่อยอย่าลืมตายเลยใช่ไหม พยักหน้าแสดงว่าน่าจะอร่อยนะดู
เฮ้ยรีบทำมาคนนั่งเต็มร้านเลย
อย่ารีบดิของอร่อยไม่ต้องรอเว้ยเนื้อกูแม่ง147%น่ะค่อนข้างเปอร์เซ็นต์เยอะเลยล่ะ
ขนมปังขนมปังด้วยขนมปังด้วย
ขนมปังให้มันอย่างนั้นแหละไม่ต้องละเลวเนี่ยเอามันแค่นี้แหละ เนี่ย แรป เบอร์เกอร์กูมาครึ่งซี่อะพี่มึงเอาไปส่งดิแล้วมึงจะหาเนี่ยแม่งอยากหา ไอคนนี้แหละนี่คนนี้แหละไม่ต้องประทับใจแน่นอนเสิร์ฟเลย
เฮ้ยลบร้อยเลยเอาลุกเลยไม่กินด้วย
ยังไม่เปิดดูเลยอ่ะ
แม่งไม่ตาม brief ผมต้องทำตาม brief ว่ะ
มึงก็ช่วยเอาเนื้อ plus ultra ไปไกลๆดิ เบอร์เกอร์แม่งไหม้ <laughs> แม่งไหม้ทุกอันเลยเหี้ยเบอร์เกอร์
อ้าวแล้วลองกินอย่างงี้ดูดิ ดูดิมันจะกินไหมตาม brief เป๊ะแต่ห่อไม่เป็น ตาม brief เป๊ะอ้าวดูดิหนูกินเปล่าเฮ้ยลบร้อยเลยเรื่องมากว่ะก็ตาม brief อ่ะ
เอ้ยกูเสิร์ฟคนนี้ดิ เสิร์ฟดิเฮ้ยแล้วเสิร์ฟซ้ำได้เอออ้าวมาดิมาเกรับออเดอร์เลย
เฮ้ยเราทำให้ถูกดิทำให้ถูกแล้วลองเอาอันเดียวไปเสิร์ฟทุกคนนะโอ้โหแม่งเป็น 100% เลยไอ้เหี้ยบัวออกดิ
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วร้านกูมีสิทธิ์เสิร์ฟอะไรก็ได้เหี้ยกูรับออเดอร์เลย
ไอ้เหี้ยบูมันพังแล้วครัวมึงเนี่ย
มึงก็จัดการดิสิวะ
แม่งมันมีตำแหน่งไม่ใช่มึงมั่วงานเออ
และถ้า 400% อันนี้
แม่งกี่เท่าวะเย้ย
แกแม่งกินแล้วแบบได้พลังงานถึง4 วันน่ะเอาเดี๋ยวกูคุ้มแม่ว่าแต่มึงเอาไอ้นี่ออกไปดิไอ้เท่าฐานปีศาจอะ Devil Burger
กูทิ้งเลย
ไอ้พี่อย่าไปทิ้งไอ้400 เปอร์
ทิ้งเลย
ไอ้400% กูไอ้เหี้ยเราไม่มีเนื้อวัวแล้ว
เฮ้ยแต่เงิน 5,000 แล้วนะปิดร้านเลย
พอแล้ววันนี้พอแล้วยังกินอะไรเยอะแยะวะ
ถ้าเราย่างเนื้อไว้แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูหรอวะตอนเปิดร้านนะ
เออว่ะ
ทิ้งเอาไว้ในกระทะไปเลย
เนี่ยเอาไอ้ปีศาจเนี่ยลงไปเลยเฮ้ยอย่าทำหมดดิเปลือง
เอายังหวงอีกอะ
เอาแค่อันเดียวเอาแค่อันเดียวแค่อันเดียว
ขนมปังไว้ด้วยเผื่อแม่งจะได้เป็นเชื้อเพลิงในร้าน
นะ
เฮ้ย
เอแล้ว
9 คนมีคนพอใจแค่2 คน
อ้าวแล้วทำไงอ่ะกูเน้นเงินน่ะร้านมันไม่ต้องการชื่อเสียงมันต้องการแค่เงินด้วย พี่มึงคุมหน้าที่นี้นะโอเคไหมเดี๋ยวกูคุมหน้าที่
กูทำอยู่ ให้กูทำเนื้อใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกูคุมหน้าที่นี่เองเออเดี๋ยวกูเสิร์ฟเอง
มึงเอาไปเสิร์ฟใช่ไหม จริงจังเลยใช่ไหมวันเนี้ยขอกำไรเลยนะ
ใช่จริงจังแล้ววันนี้เอากำไรเลยแล้วก็กู้ชื่อเสียงที่ต้องกลับมาเสิร์ฟแล้วครับคุณลูกค้าโอ้เย่ยิ่งพีขึ้นกระจายเลยว่ะเฮ้ยจะทำดีๆก็ทำได้ด้วยว่ะมีแต่กูเนี่ยที่ทำไม่ค่อยจะดี
<laughs>
กูพยายามที่จะแบบว่าให้มันกินของที่ห่วยที่สุดแต่แม่งในชีวิตจริงมึงจะทำให้ลูกค้ากินของห่วยไม่ได้นะเว้ยแต่ในเกมทำได้นะเว้ยโอ้กินก็ไม่หยุดเลยว่ะถ้าทางกินดีนะเด้อเน้นโอ้ยังไม่ทันนั่งแม่งเบอร์เกอร์เสิร์ฟแล้วมึงคิดว่าไงวะ คือแม่งเร็วนะดูเลยแหละ
เราแม่งเป็นงานวะ
บริการทันใใจอะนั่งปุ๊บมาทันที
เฮ้ยแกแรปไม่หยุดเลยแรปเปอร์
<laughs> ระวังนะคุณผู้หญิงร้านนี้เขาห้างเสิร์ฟเร็วมากเลยล่ะบริการถึงทันใจนั่งโต๊ะปุ๊บยังไม่ทันได้หายใจเข้าแล้วมาแล้วไงอีพีไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูแถมให้อะ ถ้ากูแถมให้2 อันนะ จะยินดีกับกูไหมเข้าไปในลูกค้าแม่งผู้ชายหน้าตาอย่างงี้ต้องกินเยอะแน่ๆกูให้ทีเดียวแม่ง3 ชิ้นเลยเหี้ยอิ่มใต้ห่าเลยจ่ายมาไม่กี่เหรียญน่ะ
ขายเอาชื่อเสียงอ่ะ
เราซื้อซอสได้จริงๆด้วยตัวนี้
เอาไม่ชอบ นี่3 เท่าเลยนะ
คนเมืองนี้นิสัยแปลกๆแล้วเป็นกูกูเอานะ
ทำไมมันลบรัวๆเลยวะ กูว่าต้องมีปัญหากับออเดอร์ภายในแล้วกูว่าพวกมึงแม่งเริ่มลักไก่แล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอวะหรือว่ามันไม่สุกวะมันหรือว่ามันต้อง
พวกมึงแม่ง
100% เลยของกูบางอันมัน 70-80 อ่ะแต่ว่ามันก็ดูสุกนะเว้ย
เฮ้ยเนี่ย101กับ101เนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจ101กับ 101
เอาลองไปดู
เสิร์ฟใครแล้วไม่มีใครเข้าร้านเนี่ย
เราเปิดยังอ่ะ
เปิดแล้วเปิดอยู
นี่มัน 3 ทุ่มแล้ววะ
่
เฮ้ยแต่ไอ้นี่กินนะ
กินอยู่เนี่ยเนี่ยดีไม่ดีได้ไงกูเลือกมากับมือเองมึงเหี้ยสั่งให้ทำมึงอ่ะชอบทำเนื้อ 120% พลัดเอาตาไว้ก็กินไอ้เหี้ยเอาใครเข้าร้านหลังจากนี้คุณจะได้ special พิเศษเพียงจ่ายแค่2 เหรียญก็จะได้เบอร์เกอร์ถึง7 ชิ้น
เฮ้ย
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วถ้าใครมาตอนนี้แล้วก็
มันบังคับเรากลับปะเนี่ย ปิดร้านเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเบอร์เกอร์7 ชิ้นเนี่ยไอ้เหี้ยที่เรียก
ทิ้งดิ
เทพเจ้ามังกรออกมาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้
แองอยู่แล้วอย่าเลย
ย ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเทพเจ้ามังกรกูไอ้เหี้ย
ไอพี่เบอร์เกอร์พี่จุ่มเบอร์เกอร์หลายชั้นจริง
โอ้ยกูว่าลูกค้าไม่ไหว
เฮ้ย
ก่อน
กูรักตายเลยกับลูกค้า แม่งขอชิมดิ ห่อเลย
กูว่าอะไร
5 minutes later.
เดี๋ยวรอบนี้ทำเนื้อได้ดีเลยโอเควันนี้ต้องแจ่ม
เสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเสียงเอเลี่ยนไอ้เหี้ย เสียงเอเลี่ยน
เราพร้อมไประดับโลกแล้วกูทำโคตรดีเลยเนื้อแต่ละอันอ่ะ
มาเร็ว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 จ่ายเลยจ่ายเลย
เราเลยไปเก็บเป็นแรปเปอร์เลย
เสิร์ฟแล้วครับ
โอ้ยเวลขึ้นแล้ว 3
เฮ้ยขึ้นแล้วเฮ้ยวันนี้ไปได้สวยว่ะ
โหดไหมโหดไหมแม่งโคตรมันอะ
น่าจะไม่มีติดลบเลยวันเนี้ยถ้าไม่เสิร์ฟผิดอะนะ
รับออเดอร์เรียบร้อย มาวางไว้เลยเดี๋ยวพี่นั่นเองแม่งลูกค้าต้องเสิร์ฟเร็วๆอะ
อันนี้โต๊ะที่อ้าวมันหายไปแล้วโต๊ะ16กันนี่
โอ้โหทำต่อให้เสร็จดิ
6 โมงแล้วทุกคน
เราปิด3 ทุ่มใช่ไหมเนี่ยเราน่าตรงนี้น่าจะเสร็จแล้วเฮ้ยเราที่หลังเราสั่งมาแค่กล่องเดียวกล่องเดียวก็เหลือๆเลยอ่ะ
เราก็จะปิดละ ใช่ไหมกล่องเดียวเหลือๆแล้วใช่ไหม
เออยังไม่หมดเลยเหลือตั้งเยอะ
อันนี้เป็นโต๊ะ2
ตัว2โอเค เสิร์ฟ
<laughs> อ้าว ทุกคนออกมาเลย
เฮ้ยสามลูกค้าไปเลยว่ะ
ลูกค้าไปเลย
เราเก็บร้านเลยไหม
เก็บร้านเลยเก็บร้านเลย
เราไม่ต้องเก็บเนื้อ
เก็บร้านเก็บร้าน
เก็บร้าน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 
เนื้อไม่ต้องเก็บช่างมัน
ทิ้ง
วันนี้งานดีสุดๆไปเลยเสิร์ฟทุกอย่าง perfect หมด
แล้วทำไมเงินเท่าเดิมวะแล้วดูหน้ามันโกรธด้วยหรือว่าวีรกรรมที่ผ่านมาวะ
วีรกรรมที่ผ่านมามากกว่าผมว่า
ไป let's go ไม่เหลืออะไรละ
เออเนี่ยไป พอทุกคนมาที่รถ บวกไหม
โอ้ยมันไปลบ200วะ
เฮ้ยแต่ว่ามีของใหม่มา น้ำโครามา
มึงรู้ไหมทำไมมันถึงลบ ทุกออเดอร์มึงกลัวไปทิ้งถังขยะหมดเลย
ไอ้เหี้ย โอ้
กูแม่งเอา
แล้วมึงกูอย่างตั้งใจเล่นมา
ไปทิ้งถังขยะหมดเลยไอ้เหี้ยกูเสิร์ฟไปถังขยะกินทุกอันเลย
ผมก็นึกอยู่ทำไมเวลไม่ขึ้นนะ
เหี้ย
ก็นึกอยู่เวลไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยกูออกเลย
ไอ้เหี้ยกูเงียบตั้งนานอะ
แม่งเหนื่อยฟรี
โอเคไม่เต้นแบบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ Fast Food Simulator ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะไอ้แบเกตมึงเปิดโปรวิ่งแล้ว
ไปวิ่งเร็ว
ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้ใน Steam นะครับว่ามันเป็นเกมฟรีนะครับเราประกันได้เลยว่าสนุกแน่นอนถ้าเล่นกับเพื่อนนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มากดไลค์สำหรับใครพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปในตั้งกินด้วยจริงครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย